ว่ามึงมึงต้องมึงต้องมึงต้อง
ไม่ดีวะเฮ้ย
จริงจังเลย
อะไร เอ้ยใจเย็นก่อนไอ้ ทำอะไรไอ้
เอา
นี่ไงอ้าวแล้วโดนกู
เฮ้ย
เอาเราวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ TheStrongestBattlegrounds นะหรือว่าอยู่ใน map ของ saitama battlegrounds นะครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตนะครับ
อย่าทำอะไรกู มาดิดิ
เฮ้ยขอโทษครับพี่ผมแค่มาอัปเดตเองครับพี่พี่ก็โหดร้ายกันครับพี่
อัปเดตเหรอนี่ไงอัปเดตที่มึงต้องการเดี๋ยวเดือดกือ
ไม่ใช่ดีครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษไม่ได้หรอก
กูเริ่มวิ่งไปกูเริ่มวิ่งไปพี่เราลงไปช่วยพี่
เฮ้ยไอ้เธอโดนกู โอ้
กูขอโทษแล้วไงไปรับความขอโทษกูหมดแล้วสิทธิ์เดียวละ
ย ได้เลยน้องอืมนั่นแหละครับไม่
เอาพี่ลงกูไปนู่นแล้ว
เฮ้ยโอ้
แล้วกู
โห
ต่อเลยอะไรไอ้ไปละเจอกัน
จะไปไหน
เราประพัน
หนีไง
เราก็จะใช้ skill
โอ้โหอย่างไกลเลย
โอ้โหของแรง
เฮ้ยชิบหายแล้วพี่กล้วยพี่พี่โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วจู มาเราพูดถึงอัปเดตดีกว่าไอ้ไอ้นู้นเองมาลองถึงถังขยะดิเห็นบอกมีอัปเดตว่าสุดจ้าบเลยอันแรกเลยตีแบบว่าสะทงสะท้อนได้ปะไหนลองดิเริ่มเลย
อ่ะจะโยนนะสามสองหนึ่ง มึงโดนกูเกียร์แหละอืมไปเลยยาฮู
โอ้โห เอากูยับเลย
เอาไปเอาไปเอาไปอ่านี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงแล้วเดี๋ยวดีๆแล้วดีๆแล้ว
โอเคโอเค
ไปเริ่มเลย
โยนละ มันน่าจะใกล้ไปแหละ
มึงก็โยนไปเกิน ปุ๊บ
หนึ่งสองสาม
เอ้า
เนี่ย
โอ้โหมันกะยากอยู่เนี่ยเอาจริง
มันไก่ยากว่ะมันทำยากว่ะพี่จริง
เออแต่เดี๋ยวมึงต่อยกูเอ้ยเฮ้ย
จริงพี่ อุ้ยอุ้ย
อืมมาดิวะเลยเมื่อต่อยกูต้องรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น
มาดิวะอืมอืมอืม
อืมอ่ะขอโทษครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่
อืม แกเป็นนินจาเหรออืมอื
โอ้ยมึงทำอะไรกูอ๋อ
ม
เนี่ย
เอามาดิเจ
กูนินจาด้วยนี่นี่
อืมเจอ
เฮ้ย อะไรไอ้โดนกู อืม
เฮ้ยพี่พี่กล้วยโดนแม่งเลย
คือแล้วสองสองหนึ่งไปถือว่าลุมสองหนึ่งไปถือว่าลุม
เออ
กูทาคนนี้นี่ไง
อะไรนะ
อืม
มันนี่ดิ
ว้าขอบคุณครับพี่
นินจาแยกกับร่าง
เดี๋ยวเพิ่งครับพี่ผมไม่มีรักพี่อา
นี่ดาบความเรื่องแสง
หลับฝันดีเลยก
เฮ้ยอย่าบอกนะพี่กล้วย
ู แต่ปาแล้วบอกพี่จะเรียกเตรียมตัวอย่างไว้ รับรับมึงก็ไม่ให้กูเตรียมตัวเลย หนึ่งสองสามมา หนึ่งสองสามปะ เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย
อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้โอ้กว่าจะกดได้ก็ยากอยู่นะเว้ยเอาจริงมันต้องแบบว่ากาดดีๆเลยอ่ะมันต้องฝึกแบบในการกาบการปาถังขยะเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วของที่นมชอบไอ้นมเก็บขยะหาของมาทางชีวาไอสัตว์เอาไปนี่เลย
แม่งเอ้ย โอ้
มาอีกรอบหนึ่งเลย
ทำกู ได้อืมโดนกู
อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่
เอามึงทำพี่กล้วยทำไมเอาพี่
เซิง
กูไม่ใช่กู
กล้วยเล่นแม่งเลยเล่นพี่กล้วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู
ไอ้นี่ไง
ได้จะเล่นกูเลยอ่ะได้เลยได้ว่าขอมา
เฮ้ยเอาอย่ามีกล้วยอย่ามีกล้วยดิ
ได้เวลากูละอืมอยากเล่นใช่ไหม
กล้วยชิบหายเลยนี่
อยากเล่นใช่ไหม
นมวิ่งแล้วนม
วิ่งดิรอ
ไอเจมานี่
เอ้ย
เฮีย
เลยขออนุญาตเลย
ไม่เดียวตัวละ
โดนอืมได้เวลาเป็นลูกไม้เบสบอลแล้ว
เอามาชัวจริงนี่แน่เฮ้ยนม
อ้าว
โรเกียน
ขอให้โชคดีไอ้น้องนี่ขอญาตเลยเอาคืน
โรเกียน ไม่ให้ไม่ให้ครับไม่ให้อนุญาตผมไม่อนุญาตแล้วนี่นะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ยังก่อน เฮ้ยเรียบร้อยกูกลายเป็นไปหันเลยกู
เออ กล้วยเน่า
พี่ไก่พี่ไก่อยู่ไหนพี่ไก่อยู่ไหนพี่
กล้วยแป๊บอ้าย
นี่อยู่นี่
ไก่อยู่ไหนพี่ไก่อยู่ไหน
ไอ้ถือท้ายจากแล้วพี่จะเคาน์เตอร์กาโร่
นี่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 พี่พี่ดูอะไรนี่พี่ดูอะไรนี่
ดูอะไรวะ
บิดคมคม
เอา มันบิดดีว่ะ
เออ
อืมเวลาแค้น
ยี่สิบสององศาฟาเรนไอชิบหายแล้วโอ้ยปืนขันเรากล้อง
มา โดน เอ้ย จะดีไปไหนเจ๊อืมได้ก่อนไอ้
อย่าเข้ามา พี่พี่คุยคุยกันเอ้ยนี่นะดาวกระจาย
เฮ้ยอย่าก่อน อืมจับได้แล้วโดน ได้เวลาบอกลาโลกเลยน้องอืม
ไม่สิเดี๋ยวที่ผมบอกลาคือบอกลาพี่ผมไปแล้วว้า
ไปเลย
เออไปดีกว่าไปไม่ได้อ้อ
บอกแล้วบอกลาโลกเราเลยอืม ไม่นานน้องอีกอึดใจเดียวไปเลยวู้ฮู้
โอ้
อืม หลับฝันดีครับอ้าย มาในเมื่อหนูมันบิดก็เอาเจมาแทนเลยแล้วกันมา
สกัดเบ้
เจไปหาขยะมาอันนึงแล้วก็ปาใส่เลยก็เคาน์เตอร์การโลกก็เหมือนกันเอ้ยเอ็งนับด้วยนะเดี๋ยวเผื่อพี่พลาดเพราะพี่ไม่ได้ช่ามันเพิ่งอัปเดตมา
สามสอง
เฮ้ยมันก็เร็วเกินอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเฮ้ นายถังพี่
มาดิฮึบ
สาม เย้โอ้
อืมโคตรแรงเรียบร้อยเราฝันดีแล้วจังหวะนี้กูเอาเลย ไม่มาอัปเดตมันเสร็จแล้วก็เหลือแค่กระอืม <laughs> มันเสร็จแล้วเอาเลยแล้วกันอืม อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอย่าก่อน
ผมป้องผมไม่เทศบาลผมไปละ
มาดีเทศบาลตัวนี้เดี๋ยวเอาเองอืมอุ้ย โอ้โห
เขาว่าพระเอกจะมาตอนจบ
เวอร์
เอ้าเยี่ยไม่โดน
เวอร์พระเอกไหนพระเอกไปไหนเอาเวทเลยอ่ะอืม มาละพระเอกอยู่นี่ไอ้น้องอืม
โอ้
พระเอกทำงาน
ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก
บินได้เลยหลับฝันดีครับอ้ายราตรีสวัสดิ์ครับผม ขออนุญาตเลย <laughs> ไปไหนล่ะ
อย่าทำผมผมไม่เรื่อง
แกหนีไปไหนไม่รอดหรอกอืมเอ้ย้
โอ้ โอ
ฮึบอืมได้เวลาบอกลาโลก
อะไรของพี่เนี่ยว้าโอ้ผมหลบผมหลบผมดิจิตอลฟุตเทจอ่ะอือเฮีย หน้ากูขมำ
หลับฝันดี
โอ้โหเป็นตัวเอ็กเลย
มี skill finisher เออของ metalbat สองอย่างมันที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมอ่ะมี finisher แล้วก็ ulti
ไปเลยพลังคู่หูไซบอกนี่เนี่ย
ฮึบ อุ้ย โอ้โห ได้พลังไซบอร์กใช่ไหมได้เวลากูแล้ว
โอ้ย
ขออนุญาตเลย บินได้แล้วจู้ รีวิว skill สามไป ปุ้ง <laughs> นี่แหละของแรงอันนี้ต้องเอามาใช้อัปเดตใหม่ก็ต้องมีดิ skill metal แบบ skill สามโคตรเท่ขออนุญาตเลย ปิดฉาก เป้ง
เออ
ฮึบปุ้ง
เออเฮียหมุนได้เออ
อืม ลากอ่อนนะน้อง
โอ้ยเฮียนี่ยังไม่หมดอีกอะมีอีกปะเนี่ย
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยบุตัวฮาคิอ้าเอืออย่าทำกู
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนไหมก่อนที่ไปนอนคุยกับพื้นอืม
ผมว่าผมสวนได้จังหวะนี้จังหวะนี้ผมต้องสวน
เอ้ย
นี่เลย
อืมจับได้ละ ฮึบ
เฮ้ย จังหวะนี้ผมจะสวนจังหวะนี้ผมจะสวนจังหวะนี้ผมจะ
คีย์บอร์ด คนนั้นก็มีนี่ผมทำอะไรมาเมื่อกี้
เรียกมันไม่จบแค่นี้นะพี่กล้วย
เรื่องที่เราทำอะไรมาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าว
อ๋อ
โอ้ยว่าอุ้ยไม่โดนนี่อันเด็ดไปของ genos กูโดนเลย อุ้ย
อืมนี่โชว์สแลม
ใจเย็นอ้ายใจเย็นอ้ายมีแต่กล้วยปิ้ง
ทันเดอร์คิก
อุ้ยไม่โดนอุ้ยเวอร์ ว้า
อืม
ว แกเป็นกล้วยปิ้งเลยเนี่ย
มานี่นี่เลย
โอ้โหเกิดโอ้โหแล้วก็โดนอีกแล้ว
โชว์สแลมจังหวะนี้ลำกีกูคาบูริไอ
ไม่โดน โอ้โห ก็เพิ่งเกิด จังหวะนี้แหละอืมได้เวลาละ
เออ
ได้เวลาเอาคืน
มันยังไม่จบหรอกครับนาย
อืม เฮ้ย จัง เฮ้ยอย่าพึ่งอืมค่อยๆคุยกันเจ ไม่อยากไปคุยกันถังขยะด้วยเดี๋ยวช่วงนี้
นี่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 เฮียฟาดโดนได้ไง
อะไร อืมอืม
กรรมการผมโดนเกียร์ผมโดนเกียร์ไม่ใช่แฮกอ้าวเฮีย
ทำอะไรไม่ได้แล้วจังหวะนี้
โอ้
ได้เวลาบอกลาโลกไอ้น้องเฮ้ยเวอร์มันหลบทัน
โอ้ เฮ้ยนี่เลยว้า
ไม่ได้
ว เฮียผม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 ลุกขึ้นมาผมโดนทุบ
อืม แล้วก็อีกทีนึงเฮ้ย
ยังไม่หลับ ไปวิ่งหนีอะไรแล้วล่ะ
ยัง
โอ้ยไปเกียร์ปืนทำแล้วก็
ฮึบ
อ่า
ไปท่า finisher ใหม่
เออ
skill ที่สามเราฝันดีหัวจุ่มพื้นอุ้ยมีคนเอาความสะอาดให้ด้วย
โอ้ยเฮียแม่งมาทำความสะอาดด้วย
ได้เวลาแล้วสิ่งที่นายเลือกไว้นะฉันขอแล้วนะรอบเนี้ย อืมสิ่งที่พวกนายเลือกไว้ตอนนี้ฉันขอแล้วนะ
เอออ่า
skill สามตอนนี้ได้ อืม ต้องใช้อย่างนี้อืมถึงจะแม่นแบบประสิทธิภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะฮะ
ขออนุญาตเลย
ไม่
ผีหลอกวิญญาณดอนแกหนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอ้ยนักล่ารอยยิ้มกำลังถูกล่าเออ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ฮึบ อืมเจ๊
อุ้ยเฮียทำได้ไงเนี่ย
อุ้ยเราจะตัดเสียงแล้วมั้งล่ะ
ชิบหายแล้วอะไรเนี่ยโคตรเท่
อ
ว้า
ื ม สมแล้วเป็นลูกบอลเบสบอล ต่อไปมี skill เอ้ยต่อไปอัปเดตอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ genos ว่า skill ที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวอันหนึ่งนะหยิบมาก่อน genos เออนี่ไงไซบอร์กมาเดี๋ยวนะ เราก็เป็นมนุษย์ไซบอร์กเหมือนกันก็คุยกันได้นี่เรามนุษย์ไซบอร์กเหมือนกันใช่เหรอ
เอ้ ย
มนุษย์ไซบอร์กเหมือนกันนี่เอ้ยใจเย็นโอ้โหเล่นของแรงกันดิมาเดี๋ยว
โอ้ย
เดะ ดะอืมมนุษย์ไซบอร์กเหมือนกัน ค่อยๆคุยกันครับผม แบมแล้วฝันดี
ผมจะสู้แล้วผมจะไม่หนี
อะไรนะโอเคในเมื่อเจ้าเลือกเส้นทางนั้นขออนุญาต เลือกไปเลยละกัน
โอ้ย
อืม
อย่ามาสั่งสอนความไม่แพ้สิวะเรียนรู้มาเยอะพอแล้วโอ้ย โอ้ยไม่เลย
อืมโดนปิ้งไปเลย ว้าวนั่นแหละสวยงาม
เปียไม่ใช่เปียอะไรแล้วเปียไม่เลย
ไปกันจะไม่ได้เลยเจบอกเลย
ผมมีความลับจะบอกกับตัน
อะไรอ่ะคืออะไรหรอ ไม่มี
ผมมีหนี้
เราคิดว่ามีคนเดียวหรือไง
เชียร์แล้ว
ไม่ตา ก็เรียกว่าไม่ตา
อินติเลต
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวก่อน ไม่โดน
โอ้แม่งเอ้ย
นี่ไง อืมแล้วก็อัปเดตใหม่ ขออนุญาตเลย อัปเดตใหม่เรียบร้อย อัปเดตของ skill หนึ่งถ้ามันเตะไม่โดนมันก็จะเป็นกว้างไม่โดนไม่โดนเฮ้ยอันนี้โดน
ทำอะไรพี่โดนไปแล้วกัน โอ้อะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลย
ขออนุญาตเลย อืมแล้วก็ skill หนึ่งอัปเดตใหม่ฟุบเตะไม่โดนไงโดนหลอกอืมโอ้จบเลย
เป็นการต่อสู้ที่ หัวทะลุมาก
ดูเดือด เลือดพลาดจริง เป็นการต่อสู้ที่แบบดูเดือดเลือดพลาดมาก
<laughs>
บินได้เลยกู กินน้ำนึงก่อนปิดคลิป
สำลักน้ำไปซะ
มึงไงก็โอ้โอ้โอ้โหอะไรนะได้เล
โอ้โห
ย อ้ากระโดดเกียร์เลยชี้
อ้าวโดนเกียน
อืมแล้วเราปิดแบบฝันดีเลยไม่ต้องพูดแล้วละไอ้ที่กระโดดเกียร์กำลังดื่มน้ำปิดคลิปเลยกู